สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ The Inner Ease Podcast ช่องที่จะช่วยให้คุณได้พัฒนาตัวเอง กดติดตามกันเอาไว้ รับรองว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอน เรามีเนื้อหาดีๆ ที่ลงเอาไว้แล้ว สามารถเข้าไปย้อนดูกันได้นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจมากครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ทั้งๆที่ดูเหมือนไม่ได้มีพรสวรรค์โดดเด่นไปกว่าคนอื่นเลย หรือคนที่เก่งมากๆบางคนกลับไปไม่ถึงฝั่งฝัน วันนี้เราจะมาไขคำตอบกันครับ ว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนเก่งที่สุด แต่คือคนที่ทำต่อเนื่องที่สุด และเราจะมาทำความเข้าใจวิทยาศาสตร์ของ Grit หรือความพากเพียรและความมุ่งมั่น ที่มาจากผลงานวิจัยของนักจิตวิทยาชื่อดัง อย่างแองเจล่า ดักเวิร์ธครับ ในท้ายที่สุดคุณจะได้เข้าใจถึงแก่นแท้ของความสำเร็จที่ไม่ใช่แค่เรื่องของความสามารถ แต่คือการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญที่สุดคือคุณจะได้เคล็ดลับ และมุมมองใหม่ๆ ในการสร้าง Grit ในชีวิตของคุณ เพื่อให้คุณสามารถก้าวข้ามทุกอุปสรรค และไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้อย่างมั่นคงครับ ลองจินตนาการถึงเหตุการณ์นี้ดูนะครับ คุณอาจจะเคยเห็นนักกีฬาดาวรุ่งพุ่งแรง ที่มีพรสวรรค์สูงมาก ได้รับการฝึกฝนอย่างดีเยี่ยมตั้งแต่เด็ก ทุกคนต่างคาดการณ์ว่าเขาจะต้องก้าวขึ้นเป็นนักกีฬาระดับโลกได้อย่างแน่นอน แต่แล้ววันหนึ่งเขากลับหายไปจากวงการกีฬา อาจเป็นเพราะอาการบาดเจ็บ หรือหมดไฟ หรือเหตุผลอะไรบางอย่าง ในขณะเดียวกัน คุณอาจเห็นนักกีฬาอีกคนที่ไม่ได้เริ่มต้นมาพร้อมกับพรสวรรค์ที่โดดเด่นเท่าคนแรกเลย แต่เขาเป็นคนที่ไม่เคยหยุดซ้อม ไม่ว่าจะเจอกับความพ่ายแพ้กี่ครั้ง หรือโดนวิจารณ์อย่างไร เขาก็ยังคงมุ่งมั่นฝึกฝน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาล้ม เขาผิดหวัง แต่เขาก็ยังกลับมาใหม่ทุกครั้ง แล้วในที่สุดเขาก็สามารถก้าวขึ้นไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดของวงการกีฬาได้สำเร็จ คุณคิดว่าอะไรคือความแตกต่างที่สำคัญระหว่างคนสองคนนี้ครับ เรื่องราวแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในวงการกีฬานะครับ เราเห็นได้ในนักดนตรีที่เริ่มต้นจากศูนย์ ฝึกฝนเครื่องดนตรีชิ้นเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นหมื่นหมื่นชั่วโมง จนกลายเป็นศิลปินระดับโลก หรือผู้ประกอบการที่ล้มเหลวกับการเริ่มต้นธุรกิจมันนับครั้งไม่ถ้วน แต่ไม่เคยยอมแพ้ ล้มแล้วลุกใหม่ ปรับปรุงแก้ไข ลองผิดลองถูกอยู่ตลอดเวลา จนในที่สุดก็สร้างอาณาจักรธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้อย่างเหลือเชื่อ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะพวกเขาฉลาดที่สุด ไม่ได้เพราะพวกเขาโชคดีที่สุด แต่เป็นเพราะพวกเขามีสิ่งที่เรียกว่า Grit ครับ แองเจลา ดักเวิร์ธ ศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ผู้ที่ใช้เวลาหลายปีในการศึกษาเรื่องความสำเร็จ เธอพบว่า Grit หรือความพากเพียรและความมุ่งมั่น คือปัจจัยสำคัญที่สุดที่แยกคนที่ประสบความสำเร็จสูงออกจากคนอื่นๆ เธออธิบายว่า Grit ไม่ใช่แค่ความมุมานะอย่างเดียว แต่เป็นการผสมผสานระหว่างความหลงใหล passion และความพากเพียร perseverance ครับ ลองคิดภาพง่ายๆนะครับ ถ้าคุณหลงใหลในการทำอาหารมากๆ คุณอยากทำอาหารให้เก่งเหมือนเชฟมิชลินสตาร์ คุณไม่ได้แค่เรียนสูตรอาหารอย่างเดียว แต่คุณลงมือทำจริง ทำซ้ำๆ พยายามปรับปรุงรสชาติ ลองส่วนผสมใหม่ แม้ว่าจะทำไหม้ไปหลายครั้ง หรือรสชาติไม่อร่อยในตอนแรก คุณก็ไม่ท้อ คุณจะหาทางเรียนรู้พัฒนาไปเรื่อยๆ นี่แหละครับคือความหลงใหลที่ขับเคลื่อนให้คุณมีความพากเพียรในการฝึกฝน แล้วความพากเพียรคืออะไร มันคือการที่คุณสามารถรักษาสมดุลของความมุ่งมั่น และความพยายามไว้ได้อย่างต่อเนื่อง แม้จะต้องเจออุปสรรค ความเบื่อหน่าย ความผิดหวัง หรือแม้กระทั่งความล้มเหลว คุณไม่ยอมแพ้ คุณยังคงมุ่งหน้าสู่เป้าหมายระยะยาวอย่างไม่ลดละ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ใช่การทำงานหนักในระยะสั้นๆ แล้วเลิกไป แต่เป็นการทำงานหนักอย่างสม่ำเสมอในระยะยาว คำถามคือ แล้วเราจะสร้าง grit ในตัวเราได้อย่างไร แองเจล่า ดักเวิร์ดได้ให้แนวทางที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้ครับ หนึ่ง. คือค้นหาความหลงใหลของคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุข ทำแล้วรู้สึกมีพลัง ไม่เบื่อ ไม่รู้สึกว่ากำลังทำงานหรือเป็นภาระ บางทีอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณเก่งที่สุดในตอนนี้ แต่มันคือสิ่งที่คุณสนใจและอยากจะเรียนรู้พัฒนาไปกับมัน ลองใช้เวลาสำรวจตัวเอง ถามคำถามกับตัวเองให้ลึกซึ้ง คุณชอบทำอะไรเวลาที่ไม่มีใครสั่ง คุณรู้สึกมีชีวิตชีวาที่สุดตอนไหน เมื่อคุณเจอสิ่งนั้นแล้ว มันจะเป็นเชื้อเพลิงให้คุณมุ่งมั่นและพากเพียรไปกับมันได้ยาวนานครับ สอง. คือฝึกฝนอย่างมีเป้าหมาย การฝึกฝนแบบสุ่มๆ จะไม่ช่วยให้เกิด grit ครับ คุณต้องตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและท้าทาย แบ่งย่อยเป็นก้าวเล็กๆ ที่วัดผลได้ และที่สำคัญคือต้องมี feedback หรือคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้คุณรู้ว่าต้องปรับปรุงตรงไหน เช่น นักกีฬาก็ต้องมีโค้ช นักดนตรีก็ต้องมีครูสอน ที่คอยให้คำแนะนำและช่วยปรับเทคนิคให้ถูกต้อง สิ่งนี้จะช่วยให้คุณพัฒนาได้เร็วขึ้น และรู้สึกถึงความก้าวหน้าทำให้คุณอยากทำต่อไปเรื่อยๆ ครับ สาม. มองเห็นเป้าหมายที่ใหญ่กว่าตัวเอง คนที่มี grit มักจะมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่ตัวของพวกเขาเองครับ พวกเขาไม่ได้ทำสิ่งนั้นแค่เพื่อเงิน หรือเพื่อชื่อเสียงส่วนตัว แต่เพื่อสร้างบางสิ่งที่มีคุณค่าให้กับผู้อื่น เพื่อช่วยเหลือสังคม หรือเพื่อสร้างแรงบันดาลใจกับคนอื่นๆ การมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าตัวเอง จะเป็นแรงผลักดันที่มหาศาลเมื่อคุณเจออุปสรรค เพราะคุณจะรู้สึกว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของคุณคนเดียว แต่มันคือสิ่งที่มีผลกระทบกับคนอื่นๆ ด้วยครับ และสุดท้าย การมองโลกในแง่ดีและการเรียนรู้จากความล้มเหลว ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่ความสำเร็จเสมอครับ คนที่มี grit จะไม่มองความล้มเหลวเป็นจุดจบ แต่เป็นบทเรียน พวกเขาจะมองโลกในแง่ดีว่าทุกปัญหาแก้ได้ และเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองที่จะเติบโตได้เสมอ เมื่อล้ม พวกเขาจะวิเคราะห์ว่าอะไรคือสิ่งที่ผิดพลาด เรียนรู้จากมัน และหาทางกลับมาสู้ใหม่ในครั้งต่อไปครับ จำไว้เสมอว่าพรสวรรค์เป็นสิ่งที่ดี แต่ความพากเพียรและความมุ่งมั่นต่างหากที่นำพาคุณไปสู่จุดสูงสุดได้จริง ไม่ว่าคุณจะกำลังเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ทำงานที่ท้าทาย หรือกำลังสร้างธุรกิจของตัวเอง ขอให้คุณเชื่อมั่นในพลังของ Grit ที่อยู่ในตัวคุณครับ ขอให้คุณมุ่งมั่นทำในสิ่งที่หลงใหล ฝึกฝนอย่างมีเป้าหมาย มองหาคุณค่าที่ใหญ่กว่าตัวเอง และลุกขึ้นยืนทุกครั้งที่ล้มลงครับ ในที่สุดคุณจะพบว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากความเก่งกาจเพียงชั่วข้ามคืน แต่มาจากการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและไม่หยุดยั้ง วันนี้คุณได้เริ่มต้นสร้าง Grit ให้กับตัวเองแล้วหรือยังครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้และคิดว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม The Inner Ease Podcast กันไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกตอนที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้นในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ